อันตรายของคนที่อยู่เมืองหนาวค่ะนี่ค่ะ เหมือนกับน้ำตาลทรายเลยค่ะตอนนี้หรือว่าเป็นเกลือโอ้โหแบบเห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้ว วันนี้จะมากวาดหิมะหลังบ้านค่ะ วันนี้แดดดีดี ต้องกวาดหิมะค่ะ หิมะไม่ตกแล้วค่ะ แต่ว่ายังทิ้งคราบไว้เต็มเลยเห็นไหมคะ ฉะนั้นต้องกวาดค่ะ วันนี้มาเพื่อนๆมาช่วยกันกวาดหิมะด้วยกัน อุปกรณ์ พร้อม วันนั้นกวาดหน้าบ้าน วันนี้กวาดหลังบ้านค่ะ มาช่วยกัน เต็มไปหมดเลยค่ะหิมะ หิมะแข็งมากเลยค่ะ แข็งสุดๆไปเลย ดูนะคะ หิมะเกาะหน้าประตูนี่คือหน้าประตูนะคะ เกาะสูงมากๆเลยค่ะ เปิดประตูไม่ได้ เมื่อกี้เพิ่งขูดไปแล้วมาดูตรงริมหน้าต่างดูนะคะ ดูเขาเกาะตรงริมหน้าต่างเต็มไปหมด แล้วเริ่มที่จะเป็นนำ้แข็งแล้วเห็นไหมคะ นี่คือนำ้แข็งใต้ล่างค่ะ ข้างบน เห็นไหมคะ นำ้แข็งทั้งนั้นเลยแซะไม่ออก โอ้ย แซะไม่ออกเลยค่ะ เลยต้องรอให้ อากาศอุ่นกว่านี้ค่ะ เขาถึงจะละลาย สุดยอดมากๆเลยค่ะ นี่ละค่ะ ดู หิมะ ในสวนหลังบ้านของวรุตาค่ะ วันนี้มีแดด สดชื่นมากๆเลยค่ะ สดชื่นวันนี้มีแดดค่ะ เดี๋ยวก็จะเคลียร์นี่ละค่ะ ตรงบันไดนี่เห็นไหมคะ หิมะเต็มไปหมดเลย ต้นไม้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ต้นนี้อากิลิกีเอามาจากประเทศกรีก แต่เขาเริ่มฟื้นตัวแล้วล่ะค่ะ สุดยอดมากอากิลิกี กุหลาบก็เหลือแต่กิ่งแต่ก้าน มาค่ะ นี่เห็นไหมคะ ที่วรุตากวาดไปเมื่อกี้ โอ้โห ดูไปกวาดกองไว้มุมโน้นสุดยอดมากๆเลยค่ะ มาช่วยกันกวาดหิมะกันหน่อยนะคะ วันนี้มากเลยค่ะ มองไปมองมาเหมือนกับน้ำตาลทรายเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เหมือนกับน้ำตาลทรายเลยค่ะตอนนี้หรือว่าเป็นเกลือ โอ้โหแบบ เห็นไหมคะ น้ำแข็ง เขาจะเริ่มแข็งตัวค่ะ ดู มันจะไม่เหมือนกับตอนแรกๆที่ตกมาเป็นปุยนุ่นนะคะ แต่ตอนนี้เกิดการจับตัวและเหมือนกับ น้ำตาลทรายเลยค่ะ เหมือนกับน้ำตาลทรายเลย ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เหมือนวรุตากวาดน้ำตาลทรายเลยค่ะ สุดยอดมากๆ สวย นี่ค่ะ หิมะสวยมากเลย นี่ ปิ้ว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  ปิ้ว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  ตึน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  ตึนตึนตึน ตอนนี้นะคะหิมะไม่สามารถที่จะปั้นเป็น snowman ได้แล้วค่ะ เพราะว่าการจับตัวของเขาไม่มีแล้วค่ะ เขาเริ่มแข็งตัว เวลาวรุตาปกติแล้วเนี่ยหิมะที่เพิ่งตกมาใหม่ๆนะคะ เวลาเราจับแบบนี้ก็จะเป็นก้อน นะคะ แต่ตอนนี้ ยังไงก็ละลายค่ะ ไม่เป็นก้อนแล้ว สถานะเขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะปั้น snowman ได้แล้วค่ะ แตกตัวเห็นไหมคะ ไม่สามารถเป็นก้อนได้แล้ว ได้แค่เท่านี้เอง แล้วก็ไม่จับตัวแล้วค่ะ บี้นิดเดียวก็ออกแล้วค่ะ จับไม่ได้แล้วนะคะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.
หลังจากที่กวาดหิมะแล้วนะคะ ก็จะเอาไปกองไว้มุมนู้น แล้วก็นำ้แข็งเขาก็ยังคงแข็งค่ะ เดี๋ยววรุตาจะใช้ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ เป็นตัวแทะนำ้แข็งแบบนี้ละค่ะ เห็นไหมคะว่าความหนาของเขา ค่อนข้างจะหนาทีเดียว นี่คือนำ้แข็งค่ะ ที่เกาะอยู่ด้านล่าง นี่ค่ะ นำ้แข็ง ตัวนี้ละค่ะ จะอันตรายมาก เดินแล้วจะลื่นมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นเวลาเรา กวาดหิมะแล้วเราจะต้องแทะเขาออกค่ะ วรุตาจะแทะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ว่านำ้แข็งก็จะเริ่ม ออกแบบนี้ นี่แหละค่ะ นำ้แข็งที่อัดอยู่ใต้ล่างเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่า จะมีระดับของนำ้แข็งที่มันเป็นนำ้แข็งสีขาวๆนี่เห็นไหมคะ นี่คือนำ้แข็งค่ะที่ถูกเกาะตัวโดนทับ แล้วก็เกิดการควบแน่นเป็นนำ้แข็ง และข้างบนก็จะเป็นหิมะที่แข็งอยู่เหมือนเดิมค่ะ มันจะมีอยู่3ระดับชั้นด้วยกันค่ะ นำ้แข็งหิมะที่กลายเป็นนำ้แข็ง แล้วก็หิมะที่กำลังจับตัวกันเป็นนำ้แข็ง แล้วก็ หิมะที่ยังไม่จับตัวเป็นนำ้แข็งจะวางกันอยู่เป็น3ชั้นระดับด้วยกันค่ะ ฉะนั้นเมื่อเรากวาดหิมะที่เป็นปุยอย่างนี้ออกไปแล้วนะคะ นำ้แข็งตัวนี้ระดับที่2กับระดับ1ตัวนี้ จะยังคงติดแน่น ฉะนั้นต้องเทาะออกค่ะ ถ้าไม่เทาะออกนะคะ จะลื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยว เห็นความแตกต่างของระดับไหมคะ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ ชั้น2แล้วก็ชั้นแรกที่กลายเป็นนำ้แข็งไปแล้วเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะชีวิตชาวต่างแดนเลยค่ะ หนาวสุดๆ มากวาดกันต่อเลยค่ะ วรุตาอยู่นานก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเท้าจะเย็นค่ะ ยังไงต้องรีบทำ นี่ลักษณะของแผ่นนำ้แข็งที่จะทำให้ลื่นค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือแผ่นนำ้แข็งค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่แทะออกอุ้ยเรื่อง มันจะลื่นมากเป็นเหมือนกับลานสเก็ตเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะอันตรายมากสำหรับคนแก่ผู้สูงวัยหรือเด็กหรือรุ่นอย่างวรุตานี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะลื่นเป็นลานสเก็ตเป็นลานนำ้แข็งเลยค่ะ ฉะนั้น เวลาเดินต้องเดินระมัดระวังและต้องใช้รองเท้า หน้าหนาวนะคะ ที่เขาจะมีความลึกของส้นเยอะ ฉะนั้นระวังนะคะ นี่คือนำ้แข็ง หลังจากที่หิมะได้ถูกทับถมจนข้างล่างกลายเป็นนำ้แข็งก็จะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ลื่น แป๊บแป๊บเป็นลานสเก็ตกันเลยค่ะ อันตรายของคนที่อยู่เมืองหนาวค่ะ นี่ค่ะ